Four two oh smoke four two oh When me ride round with them big bank roll F G J J and yeah that's my bro oh แค่มาจากประตูและรถทางฝั่งทนแล้วได้ดิสบลันแล้วกูก็วนที่เซกูเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่คน
สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Frank Rijkaard นะครับก็ Frank Rijkaard นะครับเป็นตำนานของทีม เอ ซี มิลานนะแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ Frank Rijkaard นะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะถนัดเท้าขวานะครับ Rijkaard ร่างนี้นะครับมาในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ stat จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เลยนะเป็น stat ที่เยอะมากๆเลยนะก็มันเยอะอยู่แล้วนะเป็น epic <laughs> มาดูที่สไตล์กันบ้างนะครับสไตล์เป็น Anchor Man นะครับจะแสดงผลอยู่ที่ตำแหน่งเดียวนะก็คือกองกลางตัวรับนะแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะ Rijkaard อะกองกลางกองกลางตัวรับแล้วก็เซนเตอร์นะครับผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมถนัดในตำแหน่งเซนเตอร์มากเลยนะแบบยืนคุมตำแหน่งดีมากเลยนะ Rijkaard ร่างเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์นะกลางรับก็เล่นดีนะก็มาดูที่ boost กันบ้างนะครับ boost จะบวกความดุดันนะครับ speed ต้นความแข็งแกร่งแล้วก็ stamina นะครับประมาณนี้นะ boost อะมาดูที่ skill กันบ้างนะครับ skill ก็มี cut behind turn rising shot long range shooting one touch pass weighted pass นะครับ man marking skill เข้าบอล skill block กัปตันทีมนะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับก็ประมาณนี้นะ skill อะส่วนใครจะเพิ่ม skill นะครับผมก็แนะนำตามนี้เลยนะแทงทะลุช่องเนี่ยแย่งมง heading แล้วก็สไลด์นะครับประมาณนี้นะ skill นะส่วนแนวทางการอัพนะครับผมจะประมาณนี้นะครับ อัพตามกันได้นะ ก็มาดูค่าพลังหลังอัพกันบ้างนะครับจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะ ส่งแปดสิบสี่นะ lofted pass แปดสิบหก heading แปดสิบสี่นะครับ ดูเกมรับนะครับ เยอะอยู่นะผมอัพแบบนี้เลยนะ สายเกมรับเลยอะเพราะว่าผมยืนเซนเตอร์นะ มาดูที่ speed นะ speed Rijkaard นี้เยอะมากๆเลยนะแปดสิบห้า speed ต้นเจ็ดสิบห้า kicking power แปดสิบแปดยิงไกลได้นะจัมแปดสิบสามความแข็งแกร่งแปดสิบหกดูดิ stamina เก้าสิบเอ็ดใช้สองเท้าดีด้วยนะ Rijkaard อะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ดูนะครับใน rank division หนึ่งนะผมก็จะเล่นอยู่สองตำแหน่งนะก็คือกองกลางตัวรับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะครับก็ทีมที่ผมเล่นนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูในเกมเลยดีกว่า let's go มาดูที่จังหวะแรกนะครับพาเมอร์มา The Boy ยังไง นี่ไงชนเลยชนเลย ก็วางบอลก็ดีนะ Rijkaard อะ ผมเล่นนะโอเคเลย ดูเอ็มบัปเป้ Rijkaard ยิง อือหือเซฟได้นะ มันยิงดีอยู่นะ Rijkaard อะยิงไกลอะ แต่มันโอกาสขึ้นไปน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็น anchor man นะครับ ดู Rijkaard เดี๋ยวจะลองยิงไกลนะ ยิง อือหือโคตรแรงนะ เป็นไงอะ Rijkaard ก็โอเคนะ Rijkaard เดี๋ยวไปดูจังหวะเกมรับบ้างนะมา ชนแฮร์รี่เคนเบียดแทบล้มอะนะ <laughs> มา ดู Rijkaard พาบอลขึ้นไป สวย ดูมันก็ขึ้นมาอยู่นะบางครั้งมันก็ขึ้นมานะ แล้วแต่โอกาสนะดูยิง เห็นไหมอันนี้เท้าซ้ายนะมาเล่นสองเท้าได้ดีนะ Rijkaard อะ มาดักได้ ยังไง แทง เนี่ยบางครั้งมันก็ขึ้นมานะถ้าไม่มีใครแบบเติมอ่ะมันก็ขึ้นมาเติมเองเลย ดูดิตัวโคตรใหญ่อ่ะเห็นไหม อือหือ โอ้โหเขาแย่งได้นะ Rijkaard ยังไง ดูดิตัวยังใหญ่อะเห็นไหม เขาชนไม่ไปเลยนะดูดิ เบียดไม่ได้อะ <laughs> มาราโดน่าไง ดูดูคุมจังหวะนะ เนี่ยหืมไปไม่ได้อะ เราคุมไว้อยู่อะ ปัปเป้ โอ้ Rijkaard เนมา ลุม เนมาดูดีไหลเลยอะแย่งได้ปุ๊บไหลเลย แล้วทัดยิงอือหือจุดเริ่มต้นมาจาก Rijkaard เลยนะ <laughs> มาโฟเดน ยังไงเปิดมา อื้อหือ Rijkaard เนี่ยกลางอากาศก็ดีนะถ้าเกิดใส่ skill แย่งมงอะโอเคเลยอะแบบที่ผมบอกอะ ดูบาโจ เพลิน บอลไม่ไปด้วยนะ ดูแย่งฮาเล่นมงอะเอาดูดิอันนี้แบบยังไม่ใส่แบบ skill แย่งมงนะ โดดอย่างสูงอะ ดูดิชนหายหมดอะ มา Rijkaard ยิง อือหือเนี่ย anchor man มันก็จะปักหลักนะมันไม่เติมขึ้นมาเยอะนะ มันยืนดียังไงมันโฮดีอะ โฮตำแหน่งอะคาฟู Rijkaard double touch ผมใส่ double touch มานะ ดูดิ ดูกองเต้ดิ เบียดไม่ไปนะเบียดไม่ไปอะดูดิ <laughs> ตัวโคตรใหญ่อะ Rijkaard อะ สวยมา ดูดิ ตัวโคตรใหญ่แม่งใหญ่จริงๆนะ ดูดิเทียบกับกองเต้อะ โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่เกิน มา Rijkaard ยิง โอ้โหชนคาน ยังไง โอ้โหชนเสาอีก ก็ไม่มีอะไรอะ <laughs> โยนครับ เออ ดูดิ เนี่ยหลอกได้แหละเออ double touch ผมไม่ได้อัพ dribbling เลยนะ อ่า Rijkaard ดูดีไหลเลยอะ บาโจ แหวกมา มงเรียบร้อย แย่งปุ๊บไหลเลย มา Rijkaard อือหือ โคตรสวยอะมันคล้ายๆแบบบูทเกตเลยนะ Rijkaard เนี่ย โอ้โหแม่งวิ่งช้าชนคากาวะเลยวะ <laughs> มาเดียบียังไง ดูดิเข้ายังหนักอะ โอ้โห double touch อีกอือหือมันยืนดีมากเลยนะครับทั้งแบบกลางรับทั้งเซนเตอร์แบ็กอะผมประทับใจมากเลยนะ Rijkaard อะฮากิมี่เออดูดิ ดูดิวางไป วินี้อือหืออันนี้สวนนะ แทง บาโจเออ ยิงเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ Frank Rijkaard นะสำหรับผมมันโอเคเลยนะครับแบบถ้าใส่ skill ให้มันอ่ะแบบที่ผมบอกอ่ะ skill ที่ผมแนะนำอ่ะมันแบบครบเลยนะใส่ทูใส่แบบแย่งมงเงี้ยจบเลยอ่ะทั้งการออกบอลทั้งลูกกลางอากาศเกมรับเขาทำได้หมดเลยนะโอเคเลยอ่ะก็ใครที่เปิดได้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมว่าก็น่าจะเล่นกันหลายๆคนนะครับมันเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะ Rijkaard อ่ะทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมเลยนะถึงผมจะเกิดไม่ทันก็เถอะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ Rijkaard นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว